สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ วันอาทิตย์แล้วนะคะ คุณผู้ชมพร้อมใจกันมารอที่หน้าจอได้เลยนะคะ
อืม
อาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม
ครับ
2567 ค่ะ เพราะว่าวันนี้มีการอัปเดตเรื่องราวของสถานการณ์น้ำด้วย แล้วก็เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองติดตามกันได้เลย
อืม
ส่วนรายการสนุกๆที่จัดเตรียมเอาไว้รอคุณผู้ชมในวันอาทิตย์นี้ เริ่มต้นที่รายการฉลองครบรอบ 10 ปีของเราก่อนเลยค่ะ ชีพจรลงพุง โอ้โห แล้วเจอกับพี่เชียร์ที
โอ้โห
ยอมที่ไหนอะคุณเชียร์ทีไม่มียอมอยู่แล้ว
เอ้ย <laughs> เออทำไมดูดีดเป็นพิเศษนะ
โอ้ โหแล้วเขาไปกินอะไรกันน่ะ
ดูแซ่บด้วย
อุ้ยน่าไปจังเลยอะคุณผู้ชม
อืม
แล้วพี่ปอก็ยังทำกับข้าวโชว์อีกด้วยนะคะ รอติดตามได้เลยชีพจรลงพุง วันนี้ล่ะค่ะ วันอาทิตย์วันนี้นะคะ เขาจะพาไปกินเมนูโปรด แถวแถววัชรพล
อืม
แล้วเชฟปอก็ยังจะทำซูชิคลุกกะปิด้วย
อุ๊ย
9 โมงก็คือหลังจบรายการเราเลยคุณผู้ชม ไม่ต้องรอนานนะคะ
เออ
ได้ชมต่อเนื่องกันไปเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรายการหลังเคารพธงชาติ นี่รายการก็เพิ่งจะได้รางวัลมานะ
เออ
รางวัลประชาบดีค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราช่วยคนอย่างจริงจัง
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่เห็นความสำคัญของพวกเราในการช่วยเหลือคนแล้ววันนี้พี่กิ้งกางชาร์จด้วยพี่บอล
อืม
ที่ต้องเอาชาร์จมากางเพราะว่าพี่น้องเขาเยอะมาก แต่เริ่มทยอยตายกันไปมากมาย
อ้าว
แล้วก็ลาบูบูมีคนเดือดร้อนเพราะลาบูบู
อืม
13 ล้านที่โดนโกงไปอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยกับลาบูบูน่ารักอ่ะ
เออ
ลาบูลาบู13 ล้าน
ทำมีท่าไหนโดนโกงเยอะขนาดนั้น
นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันหน่อยค่ะ แล้วเราจะช่วยได้ไหมคุณผู้ชม
อืม
6 โมงเย็นเป็นต้นไปติดตามได้เลยนะคะ Help Ranger ร่วมด้วยช่วยสู้ค่ะ
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งแคมเปญอันนี้รอให้ทุกท่านมาร่วมกันโหวตเพื่อที่จะลุ้นรับตั๋วเข้างาน Thank you Party นะคะ เป็นแคมเปญ 34 HD App Mr. International Popular Vote
อื ม
เลือกไม่ถูกเลยอะ ดูจากหน้าจอตอนนี้
อุ๊ย <laughs> มันละลานตาไปหมดพี่กิ้ง
ละลานตาไปหมดเลยทุกสายตาสะกดใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมเข้าไปโหวตได้เลยนะคะ
อืม
ที่เดิมนั่นแหละ 34 HD App ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของเวทีนี้นะคะ ก็ร่วมโหวตได้เลย ยิ่งโหวตมากยิ่งมีสิทธิ์มาก ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้แอป 34 นะคะ 34 HD App โหลดฟรีโหวตฟรีมีรางวัลให้ด้วยค่ะ
ครับเข้าไปโหวตกันได้ทุกวันเลยนะครับขยับไปดูในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อยคุณผู้ชมเกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นโกดังเก็บเศษผ้าที่เขาจะเอาไว้ทำพรมเช็ดเท้าอ่ะ
อ๋อเล็กๆอ่ะชิ้น
มันเป็นเศษเล็กเศษน้อยนี่คือเชื้อไฟอย่างดีสุดท้ายต้องระดมรถดับเพลิงจาก3หน่วยงานใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมงกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับประเมินมูลค่าความเสียหายคาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า1ล้านบาทครับ
ติดตามบรรยากาศงานเชิญดวงวิญญาณนะคะในจุดเกิดเหตุที่เครื่องบินเล็กนั้นตกลงในพื้นที่บางปะกงฉะเชิงเทราแล้วมีผู้เสียชีวิตรวมตรงนี้9รายด้วยกันค่ะ คือ5รายเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวจีนแต่ว่าอีก4รายที่เหลือทั้งหมดเป็นครอบครัวคนไทยไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่าพนักงานต้อนรับเองก็ตามนะคะหลังจากที่ทางญาติได้เข้าไปรับกระเป๋าสัมภาระคืนแล้วสิ่งสำคัญก็คือการทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณกลับบ้านค่ะกรณีที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินเล็กของไทย Flying Service จำกัดตกลงบริเวณป่าชายเลนหลังวัดเขาดินในอำเภอบางปะกงของนี่ลูกฉัน
ใช่
เนาะนี่ลูกฉันนี่คนในครอบครัวฉันของแท้เลยเดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าพาไปดูหน่อยว่าทำไมคนที่เคารพกฎจราจรเนี่ยพอตักเตือนคนที่ไม่เคารพกฎถึงจะต้องเจอแบบนี้ด้วยค่ะ
เขตโรงเรียนแล้วไง เข้าคุณขับเบาๆไม่ได้เหรอทำไมเขตโรงเรียนแล้วไง เฮ้ย ผมอยากลงเหรอ ไม่พี่
พี่ฟ้าเปลี่ยนหลายช็อตช็อตผม glam ช็อต Gen Z ช็อตสาเกาผมเลยช็อตเสีย ฟ้ามีซันซิล Power Shot Treatment ใหม่ ด้วยพลังแอมพูเข้มข้น ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้สวยปังใน1ช็อตลองฟรีล้านช็อตถึง 31 ตุลาคมนี้
อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน 70 เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน
ผิวเนียนใสไม่สะดุด
ใหม่วาสลีน
นู่นดาวเนปจูน
เรานั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก S26 Gold S26 Gold และ S26 Gold Pro C โฉมใหม่
เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่ายทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสานทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ฉันเลือกผลิตภัณฑ์อย่างดีเพื่อปกป้องครอบครัว ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์พร้อมส่วนผสม food grade และเทคโนโลยีแลมโนคลีน ช่วยกระจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดมีอนามัย รักที่สุดแต่รักลูกมากกว่าจ้า ใหม่ซันไลเนเจอร์แคร์มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ลองเลย
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วยนีเวียซูเปอร์เทนอัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า และไนอาซินาไมด์ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน 7 วัน พิเศษเพียง 99 บาท รีบไรท์เลย ถึง 3 กันยายนนี้เท่านั้น
นู่นดาวเนปจูน
เรานั่นอะไร
อ๋อสฟิงเกอร์ไมอีลิน
สูตรที่เหนือกว่าเดิมจาก S26 Gold S26 Gold และ S26 Gold Pro C โฉมใหม่
6:24 นาทีค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันอาทิตย์โรงเรียนน่ะปิดแต่ว่าถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทั่วไปโรงเรียนเปิดทำการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางวันที่โรงเรียนต้องใช้คำว่าวันไหนที่โรงเรียนเปิดเนี่ยคนที่ขับรถผ่านโรงเรียนเขาก็ควรต้องขับช้าถูกปะ
โอ้โหแน่นอน
นะเพราะบางทีเนี่ยเด็กข้ามถนนไปมาเพื่อความปลอดภัยค่ะครั้งนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาคอยไปอำนวยความสะดวกให้ที่หน้าโรงเรียนและปรากฏว่ามีรถอยู่คันหนึ่งคุณผู้ชมเฟี้ยวมาเลยแล้วขับเร็วแบบนี้หน้าโรงเรียนเขาก็เลยไปตักเตือนแต่กลายเป็นว่าตักเตือนให้ทำถูกกฎกลับมากร่างใส่ค่ะ
เป็นไร